อร่อยมาก อยากให้ลองครับ นะครับถ้าท่านใดมีที่ซื้อนะครับอยากให้ลองครับเนี่ยครับ ต้มแบบนี้ครับ ต้มแบบพื้นบ้านเนี่ยครับอาหารพื้นๆเนี่ยครับอาหารบ้านๆนะครับ แต่ความอร่อยระดับห้าดาว ระดับภัตตาคารครับ หากินที่ไหนไม่ได้ครับจะบอกให้ครับนี่ครับ นี่ครับเห็ดเป็นดอกๆนี้เลยครับ หาเป็นดอกๆอย่างนี้เลย นี่ครับ อือ สุดยอด สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการศรีจันทร์ Family is my life นะครับผม วันนี้เราจะพาทุกคนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มา ดู อาหารนะครับ อันนี้เป็นเห็ดครับผมที่ส่งมาจากเป็นเห็ด เป็นเห็ด ที่เกิดในป่าครับ เห็ดอะไรก็เห็ด เห็ดเขาเขาเรียกเห็ดอะไร
เห็ดผึ้ง
อ๋อเห็ดผึ้งดำครับนี่คุณแม่เก็บมาให้ครับบอกที่ต่างจังหวัดนี่ออกเยอะมากเลยนะครับท่านส่งมาให้เรา เออลองชิมดูนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ทำเสร็จแล้วครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น แกงเห็ดนะครับนี่ อันนี้เพิ่งทำเสร็จมาใหม่ๆเลยครับ อ่าก็จะมีพวกเห็ด นี่ครับ นี่เป็นเห็ดเป็นดอกอย่างนี้เลยนะครับ นี่ น่ากินน่ากินมากเลยครับ หอมเลยครับผมส่วนผสมที่เราทำในวันนี้นะครับก็จะมีใส่ ปลาทูเค็มนิดนึงนะครับใส่น้ำปลาร้าใส่ผักติ้วแล้วก็ใส่ ใบกะเพราครับผม ซึ่งส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยคุณแม่นะครับใส่มาจากต่างจังหวัดให้หมดเลยครับโดยที่เราไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนมาเลยนะครับ มาเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับผมนี่มากินเห็ดด้วยกันเป็นดอกๆเลยอย่างนี้ครับ ลองดูลองดูลองดู จะออกกลิ่นน้ำหอมครับผม จะมีกลิ่นหอมกลิ่นของ ปลาร้ากับกลิ่นหอมปลาทูเค็มนะครับนี่ ชิมชิมดูชิมดู อืม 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 มันจะกรุบๆท่านผู้ชมครับ
Wow.
อืม มันจะกรุบๆแล้วก็ได้ความเปรี้ยวของไอ้ผักติ้วแบบนี้อันนี้ได้ความเปรี้ยวนะครับไม่ต้องใส่มะนาวเลยอันนี้มันจะเปรี้ยวกลมกล่อมนะครับเข้ากับ เห็ดเลย แล้วก็จะได้ <coughs> ความสดความกรุบของเห็ดออกกรุบๆนะครับเห็ดสดๆ อีกคำอีกคำอือหือนี่ครับ สุดยอดมากเลย อืม อืม อือหือได้ยินเสียงไหมครับ กรุบเหมือนกรอบ สุดยอด อืม ได้กลิ่นของเอ่อน้ำปลาร้า นี่ครับ อันนี้น้ำครับ นี่ น้ำเปรี้ยวต้ม ใส่ปลาร้าใส่ปลาทูเค็มครับ หอมเลยครับอือหือ โอ้โห อือหือสุดยอด นี่ครับ เห็ดเป็นดอกๆเลยครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมครับมันอร่อยมัน สะใจมันซีดมากๆเลยโอ้โหปีหนึ่งกินครั้งหนึ่งครับนี่ครับ โอ้โหสะใจมาก อืม อืม กรุบ กรุบสด เปรี้ยว เค็มนิดๆอือหือ มาจากธรรมชาติหมดเลยครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับอืม สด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 ใหม่ๆ กรุบกรุบครับท่านผู้ชมครับมันกรุบจริงๆมันอร่อยที่สุดอือดู มันมาเน้นๆเลยครับ อ่า เดี๋ยวเราจะลองกินในตัว เดี๋ยวกินผักติ้วให้ดูดีกว่านี่ รสชาติเป็นยังไง
Wow.
อืม อืม สุดยอด ท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านได้กินเหมือนผมนะครับ ท่านจะติดใจมาก กับรสชาติ เห็ดสดๆส่งตรงจาก ป่ามาครับนี่ครับ นี่ครับผักนี้ก็มาจากป่านะครับ นี่ ที่ไหนมีเห็ดก็ต้องจะก็จะต้องมีผักแบบนี้มาด้วยนะครับ ไม่ต้องใส่มะนาวเลยครับเอาใบนี้ใส่เข้าไปครับความเปรี้ยวจะกลมกล่อมมากเข้ากันที่สุด อีกสักคำครับท่านผู้ชมครับ โอ้สุดยอด อร่อยมาก อยากให้ลองครับ ครับ ถ้าท่านใดมีที่ซื้อนะครับ อยากให้ลองครับเนี่ยครับ ต้มแบบนี้ครับ ต้มแบบพื้นบ้านเนี่ยครับ อาหารพื้นๆเนี่ยครับ อาหารบ้านๆนะครับ แต่ความอร่อยระดับห้าดาว ระดับภัตตาคารครับ หากินที่ไหนไม่ได้ครับ จะบอกให้ครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็ดเป็นดอกๆอย่างนี้เลยครับ มาเป็นดอกๆอย่างนี้เลย นี่ครับ อือหือ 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 มีผักด้วย อืม สุดยอด มันกรุบจริงๆท่านผู้ชมครับ โหปีหนึ่งได้กินครั้งหนึ่งครับสุดยอดสะใจมาก แบบนี้ครับ แกงเห็ด พื้นบ้านครับ อร่อยจริงๆครับผม อยากให้ทุกคนลองครับถ้ามีโอกาสนะครับหาซื้อถ้าหาซื้อได้นะครับอยากให้ลองชิมดูเพราะว่าอาหารเห็ดเนี้ย จะมีปีละครั้งครับและนี่ก็หน้าฝนแล้วก็เดี๋ยวใกล้จะหมดแล้ว ถ้าท่านใดหาซื้อได้ครับทำกินเลยครับผมอร่อยขอบอก วันนี้ก็ ขอจบการกิน เห็ดไว้เท่านี้นะครับผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเจอกัน อี พี หน้า It's my life บ๊ายบาย.